เงินพวกนี้มันเยอะมากเลยนะ พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าเธออยากจะเข้าโรงเรียนอะไร แต่ว่า โรงเรียนแห่งราชอาณาจักร สถาบันฟิลเลียน เอ๋ ว่าไงนะ สถาบันการศึกษาประจำราชอาณาจักรสถาบันฟิลเลียน สถาบันการศึกษาที่นับได้ว่าดีที่สุดในราชอาณาจักร ที่นี่ได้รวบรวมเหล่าผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆ จากทั่วทั้งอาณาจักร รวมถึงเงินทุนสนับสนุนจากตระกูลขุนนางที่มีอยู่อย่างมหาศาล สถานที่แห่งนี้นั้นเปรียบเสมือนกับสถานที่สร้างวีรบุรุษที่ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ผู้บัญชาการอเดนชาน นักบุญดาบชุลลิเฟิร์น แม้กระทั่งอาชญากรที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ แม่มดแห่งฤดูหนาว และอื่นๆอีกมากมาย เจ้าผู้ที่มาจากสถาบันฟิลเลียนมีประโยชน์ในสงคราม ที่เธอพูดแบบนั้น เพราะว่ามันมีประโยชน์กับเราสินะ ตอนนี้เราเข้าใจสิ่งที่ผู้บัญชาการพยายามจะสื่อแล้ว เอาเถอะแค่ค่าสอบและค่าเทอมที่สุดแสนจะแพงก็เป็นปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องชื่อเสียงนี่แหละที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุด แต่ถ้าดูจากปฏิกิริยาของเธอแล้ว ค่ะ เข้าใจแล้ว ถ้าเป็นโรนันแล้วก็ต้องทำได้แน่ๆ เอาเถอะ เดี๋ยวเราจะแสดงให้เธอได้เห็นเอง แต่ว่าก่อนหน้านั้น ฉันไม่อยากจะรู้มาก่อนเลยนะ ว่านายจะมาที่นี่ด้วย มาเซล ไม่ใช่มาเซลนะ อาเซลต่างหาก อีกอย่าง นายเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่หรอ ว่าถ้าไม่มาจะเจอดีน่ะ เอานะ เอานะ ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ เพราะเดี๋ยวคืนนี้ พวกเราคงจะยุ่งกันมากๆเลยล่ะ อ๋อ แล้วก็มีบางอย่างที่ฉันอยากจะให้นายทดสอบหน่อยน่ะ ทดสอบ เดี๋ยวสิ จู่ๆนายจะพูดอะไรขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนักหรอก อาเซล ใช้พลังจิตใส่ฉันซะ ยกฉันให้สูงที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ ชะ ใช้พลังจิตเหรอ ทำไมจู่ๆนายถึงได้ เดี๋ยวสิ ทำไมผมต้องทำเรื่องอันตรายแบบนั้นด้วยล่ะ มันไม่อันตรายขนาดนั้นหรอก ก่อนอื่น ทำตามที่ฉันบอกซะ อย่ากลัวแบบนั้นสิ ฉันไม่ตายเพราะของแค่นี้หรอกนะ เออ เข้าใจแล้ว ถ้างั้น พัก ผมเริ่มเลยนะ มือพลังจิต เทเลคิเนซิส ว้าว ดูนี่สิ แบบนี้มันสุดยอดกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีก ถึงแม้ว่าทั้งพลังกับความสูงจะยังไม่คงที่ก็เถอะ ความรู้สึกแบบนี้มันเหมือนกับเมื่อตอนนั้นเลย ในระหว่างการต่อสู้กับอาหยัต สิ่งที่ทำให้เราสามารถต่อสู้กับเจ้าตัวโตพวกนั้นได้อย่างสูสีก็คือพลังจิต พลังจิตเป็นความสามารถที่หาได้ยาก แม้กระทั่งในหมู่ของจอมเวทด้วยกัน ซึ่งก็หมายความว่าเขานี่แหละจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะอาหยัต <laughs> การเริ่มต้นแบบนี้นี่มันดีสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือยังไง อ่ะ เออโนนั้น ผมเริ่มจะยกไม่ไหวแล้ว นายช่วยลงมาเลยได้ไหม ทนเอาไว้อีกนิดนะ พอดีว่าฉันอยากจะทดสอบอะไรเพิ่มอีกสักอย่าง เสร็จแล้วแต่ฉันจะลงไปเอง อ่ะ เอ๋ ลงไปเองเหรอ นะ นายหมายความว่ายังไง นายจะทำยังไง น่ะ นั่นมันอะไรเนี่ย เมื่อกี้นี้โลนั้น ลบล้างเวทมนต์ของเราอย่างนั้นเหรอ ล่ะ โลนั้น เมื่อกี้นี้นายทำอะไรน่ะ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่มายากลที่ฉันเคยใช้เมื่อนานมาแล้วน่ะ มายากลอย่างนั้นเหรอ นายหมายความว่ายังไง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเห็นคนที่สามารถลบล้างเวทมนต์ได้ โอ้ย ช่างหัวเรื่องนั้นเถอะ เพราะฉันก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำได้ยังไงเหมือนกัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือ การค้นหาที่มาของความสามารถนี้สินะ เหตุผลที่ทำไมดาบของเราถึงใช้ได้ผลกับพวกมัน คงจะเป็นเพราะแบบนี้เองสินะ เอาเถอะ เอาไว้ค่อยคิดเรื่องนี้ทีหลังก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ เรามีบางอย่างที่จำเป็นต้องทำอยู่ ยังไงก็เถอะ ตอนนี้นายสอบผ่านแล้วล่ะ อาเซล ยกกระเป๋าและตามฉันมาซะ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น คืนนี้พวกเรายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะ อ่ะ เอ๋ ดึกดื่นป่านนี้ แล้วนายคิดจะไปไหนกันแน่ จะอะไรซะอีกล่ะ ก็ไปสร้างตำนานหน้าแรกของหนังสือ ตำนานการผจญภัยของโรนัน อัศวินผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยังไงล่ะ สสถาบันฟิลเลียนเหรอ ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมโรนัน พวกเรากำลังไปสถาบันฟิลเลียนที่ที่มีแต่พวกชนชั้นสูงของอาณาจักรอยู่กันจริงๆนะเหรอ นายกับผมเนี่ยนะ ก็ใช่นะสิ นี่นายถามฉันมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ทำไมล่ะ นายไม่อยากไปเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ว่าให้ผมไปด้วยมันจะไม่เป็นปัญหาเหรอ นายน่ะทั้งเก่งแล้วก็มีพรสวรรค์ แต่ผมน่ะทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แถมยังขี้ขลาดตาขาวอีก นี่อาเซล นายอยากจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นต่อจริงๆนะเหรอ นายอยากจะละทิ้งพรสวรรค์ที่ตัวเองมี แล้วถูกอันธพาลพวกนั้นแกล้งต่อไปอย่างนั้นเหรอ นั่นใช่ชีวิตที่นายต้องการจริงๆเหรอ และเรื่องนั้นมันที่จริงแล้ว นายน่ะทั้งงี่เง่าและซื่อบื้อ อีกทั้งยังขี้ขลาดตาขาวด้วย นอกจากนี้นายยังเป็นพวกขี้แยที่เจออะไรก็ร้องไห้ไปซะหมด รวมถึงเป็นคนขี้แพ้ที่กลัวไปซะทุกเรื่องด้วย เอื้อเอื้อ แต่ว่านั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะว่าตอนนี้นายยังสามารถเปลี่ยนตัวเองได้นะ แต่ว่าการเวลาที่ได้ผ่านไปแล้วน่ะ มันย้อนคืนมาไม่ได้หรอกนะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็สักวันหนึ่งนายอาจจะต้องเสียใจ เหมือนกับที่เราเคยเป็นในชีวิตที่แล้ว แล้วนายคิดว่ายังไงล่ะ ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วหรือยัง โลนั้น ไม่จริงนะ โลนั้น คนแบบเขาห่วงเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ก็นะ นี่คือชีวิตของนาย ฉันไม่มีสิทธิ์จะไปบังคับอะไรนายอยู่แล้ว ถ้าหากนายอยากจะกลับไปแล้วก็ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ ดะ เดี๋ยวก่อนโลนั้น ผมก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองเหมือนกัน <laughs> ผมจะไปฟินเลียนกับนายด้วย เพราะงั้นช่วยสอนผมทีว่าผมจะต้องทำยังไง เข้าใจแล้วก่อนอื่นเลยนะอาเซล นายต้องทำตัวเป็นลูกผู้ชายให้มากกว่านี้ เพราะงั้นฉันจะขอเริ่มบททดสอบเลยก็แล้วกัน เอาล่ะ นายพร้อมแล้วหรือยัง เออเป็นไปดั่งกลอุบาย <laughs> เฮ้ เออโลนั้นนะ นี่คือบททดสอบแรกของผมเหรอ ใช่แล้วล่ะ นี่คือคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะหาได้ เพื่อที่จะพัฒนา skill ของนาย ซึ่งนั่นก็คือกอบบินแสงจันทร์ เดี๋ยวสิ หัวหน้าของมันก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ คิดว่าไงล่ะอาเซล เยี่ยมสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ไงถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เอาละ ถ้างั้นมาเริ่มกันเลยดีไหม กอบลินแสงจันทร์คือเผ่าพันธุ์ของกอบลินที่สามารถพบได้ทั่วไปในเขตพื้นที่นี้ วิธีที่คนส่วนใหญ่ใช้จำแนกกอบลินพวกนี้จากกอบลินปกติ คือผิวสีเหลือง และร่างกายที่แปลกประหลาดของพวกมัน แต่ว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แท้จริงของกอบลินแสงจันทร์นั้นก็คือ ความคลั่งไคล้ในสมบัติและเงินทอง พวกมันมักที่จะลักพาตัวและเข่นฆ่าพ่อค้าเพื่อขโมยสมบัติ โดยที่พวกมันจะนำสมบัติที่ได้ทั้งหมดมาเก็บเอาไว้ในที่ที่เดียว เพื่อจัดงานเทศกาลในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเหมือนกับคืนนี้ ถ้า ถ้างั้นเหตุผลที่พวกเรามาที่นี่ก็คือ ใช่แล้ว คืนนี้พวกเราจะขโมยสมบัติของพวกมันมาให้หมด ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าพวกกอบบินจะรวบรวมสมบัติมาไว้ที่เดียวเพื่อจัดงานเทศกาล ว่าแต่ทำไมนายถึงรู้ล่ะ ก็ไม่รู้สินะ เราบอกเขาไม่ได้หรอกว่าชีวิตที่แล้วเราเคยเห็นพวกมันมาก่อน ยังไงก็เถอะ ฉันอยากจะให้นายใช้พลังจิตเอาสมบัติพวกนั้นมาใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้ ในระหว่างที่พวกนั้นกำลังหลับอยู่ เป็นไงล่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นจะง่ายตรงไหนเลย ถ้าเกิดว่าผมพลาดทำให้พวกมันตื่นกันหมดล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงแย่สุดๆเลยล่ะ แบบนี้มันอันตรายเกินไปแล้ว ผมว่าพวกเราลองคิดเรื่องนี้ดูอีกทีดีกว่านะ นี่นายมันปอดแหกชะมัด ฟังนะ การที่จะเข้าไปเรียนที่ฟินเลียนได้นั้น พวกเราจำเป็นต้องมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเงิน พวกเราจำเป็นต้องมีเงินมากพอเพื่อเอาไว้จ่ายค่าเทอมแพงๆแบบนั้น อย่างที่สองคือประสบการณ์ ถึงแม้ว่าเรื่องเงินจะสำคัญ แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญมากกว่า อย่างที่นายรู้ที่ฟินเลียนเต็มไปด้วยพวกขุนนางที่ได้รับการฝึกฝนจากคนเก่งๆมาตั้งแต่เกิด นายอยากเอาชนะพวกนั้นไหมล่ะ ถ้าอยากชนะแล้วก็มันก็มีอยู่แค่วิธีเดียวเท่านั้น นั่นคือการเก็บประสบการณ์โดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพันยังไงล่ะ ซึ่งพวกนั้นถือว่าเป็นศัตรูที่เหมาะมาก นอกจากนี้พวกเรายังจะได้เงินและประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน นี่แหละที่เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ฉันพูดถูกไหม หรือว่านายมีไอเดียที่ดีกว่านี้ล่ะ อะผมไม่มี แต่ว่างั้นก็เอาตามนี้นะ เอาล่ะ ถ้างั้นพวกเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า แบบนั้นแหละ ค่อยๆเอามา ใช่แล้วใช่แล้ว แบบนั้น แบบนั้น ปล่อยได้ เยี่ยมมาก เมื่อกี้นี้กระเป๋าสุดท้ายแล้วสินะ เพียงเท่านี้กระเป๋าก็เต็มทุกใบแล้ว ฉันบอกแล้วอาเซล ว่าประสบการณ์นี่แหละ คือสิ่งที่ดีที่สุด อ่ะ เออ มันได้ผลจริงๆด้วย ขนาดเราเองก็ยังไม่มั่นใจวิธีนี้เลยด้วยซ้ำ คิดไม่ถึงเลยว่าหมอนี่จะทำได้ดีขนาดนี้ หมอนี่พึ่งพาได้มากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีก พวกเราทำได้ เท่านี้เราก็ได้ลูกน้องที่พึ่งพาได้มาแล้ว ฮาชิบ ไหนไหน ตอนนี้กระเป๋าก็เต็มแล้ว เพราะงั้นรีบออกไปจากที่นี่เลยดีกว่า โอ้ จริงเหรอ พวกเราเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้พวกเราทำได้อีกแล้วล่ะ เอาล่ะ กลับกันเถอะ ก่อนที่จะมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา โถ่เว้ย เฮ้ย ไอ้นกบ้านี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไรเนี่ย ไอ้พวกนั้นมันบ้าหรือไงวะ ถึงได้ส่งเสียงเอะอะโวยวายดังกลางดึกขนาดนี้ อะไรน่ะ ตั้งดึกดื่นป่านนี้แล้ว ใครมันเอะอะเสียงดังเนี่ย เฮ้ นี่มันอะไรกัน สมบัติของพวกเราไปไหนหมด ขโมย ขโมย ตื่น ว่าไงนะ ขโมย ที่ไหน พวกมันอยู่ไหน เวรแล้วไง ถ้าจะแย่แล้วสิ ไม่นะ ทั้งที่เมื่อกี้นี้ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยแล้วแท้ๆ โลนั้น พวกเราควรทำยังไงดี พวกเราควรทิ้งกระเป๋าเอาไว้ที่นี่แล้วหนีดีไหม ไม่ ถ้าหากไม่มีสมบัติพวกนี้ นายจะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าเทอมล่ะ นายมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือยังไง ตะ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  แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องนี้นะ เออ พวกมันมากันแล้ว พวกมันมากันแล้วโลนัน ดาบยาวที่ถูกตีขึ้นมาด้วยเหล็กราคาถูกๆแบบนี้ ดูจากสภาพดาบแล้ว คงจะฟันได้แค่สิบห้าครั้งละมั้ง พวกมันมีกันสามสิบตัว และโลนัน ระวัง โจมตีสิบห้าครั้งสินะ แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วเอาละ เหลืออีกสิบสี่ ตัวสุดท้ายแล้วสินะ เอาเถอะ แบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกัน เป็นไปได้ยังไง นี่เรากำลังดูอะไรอยู่กันแน่ เขาตัดหัวกอบบินสามตัวด้วยการโจมตีแค่ครั้งเดียว และหลังจากที่กอบบินพากันกูเข้ามาหาเขา ตัวของโรนันก็ได้หายไป และปรากฏตัวต่อหน้าพวกมันภายในชั่วพริบตา ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะทำเรื่องมหัศจรรย์แบบนั้นได้ อาเซล มัวทำอะไรอยู่ นี่นายจะยืนดูอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหนนะเนี่ย อะ ขอโทษนะ ผมแค่ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรต่อดีนะ ไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอก เอาล่ะ รีบเก็บของแล้วไปได้แล้ว พวกเราจะกลับบ้านกัน เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ คิดว่าการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้มันจะราบรื่นซะอีก โอ้ยหนักจังเลย แต่ก็นะ ไม่มีอะไรราบรื่นไปซะทุกอย่างหรอก แค่ใช้ดาบฟันกับกอบบินพวกนี้ก็เล่นทำเอาล้าไปทั้งตัวแล้ว หรือจะเป็นเพราะว่าร่างกายของเรากำลังเจริญเติบโตอยู่ เดี๋ยวกลับถึงบ้านเมื่อไหร่ก็จะต้องฝึกซ้อมร่างกายให้หนักเลย โลนั้นเสียงเอะอะโวยวายเมื่อตอนนั้นมันคืออะไรหรอ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เจ้าผู้บ้านั่นมันเป็นบ้าอะไรกันถึงได้โวยวายกลางดึกกลางดื่นแบบนี้ รอก่อนเถอะ พวกแกจะต้องชดใช้ในโทษฐานที่ทำให้ฉันต้องมาลำบากแบบนี้ เอ๋ บ้าเอ้ย คราวนี้อะไรอีกล่ะวะ และลูกธนู จู่ๆลูกธนูก็มาจากไหนกันนะ ไอ้ป่าบ้านนี่มันต้องสาปหรือยังไง ทำไมถึงได้เกิดเรื่องบ้าๆขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะ แล้วพวกแกเป็นใครอีกล่ะ หือ อะไรกัน คนงั้นเหรอ แถมยังเป็นแค่เด็กด้วย เด็กงั้นเหรอ ว่าโทษทีนะเจ้าหนู พอดีว่าพวกเรามองอยู่ไกลๆ เลยเห็นไม่ค่อยชัดน่ะ ก็เลยคิดว่าพวกนายเป็น monster น่ะ ให้ตายสิ พวกเราเกือบเผลอฆ่าคนไปแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะ ว่าแต่บาดเจ็บตรงไหนกันหรือเปล่า หยุดพล่ามอะไรไร้สาระได้แล้ว นี่แกคิดว่าฉันจะเชื่อเรื่องโกหกของพวกแกหรือยังไง เฮ้ย หยุดการแสดงห่วยๆแบบนั้น แล้วตอบคำถามฉันมาซะ พวกแกเป็นใคร โอ้ <laughs> โทษที พวกเราลืมไปสนิทเลย ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้แนะนำตัวให้พวกนายรู้จักก่อน พวกเราก็คือ คาริโบโล คาริโบโล อ่า เอื้อ ไอ้พวกเวรนั่นเองหรอกเหรอ หน่อยแน่ ไอ้เด็กเวรนี่ ละโลนั้น อันตราย มือพลังจิต อะไรกัน ทำไมเราถึงขยับไม่ได้ อาเซล ทำได้ดีมาก แกเป็นใครกันนะ เอื้อ เอ๋ย ละโลนั้น เขาตตตตายแล้วหนอ ก็แง่นะสิ ทำไมฉันถึงต้องไว้ชีวิตคนที่มันคิดจะฆ่าฉันด้วยล่ะ แล้วก็นายไม่ได้ยินที่พวกมันพูดหรอ ว่าพวกมันคือคาริโบโลน่ะ ครับ คาริโบโล ทั้งลักขโมย ลักพาตัว และค้ามนุษย์ พวกมันเป็นกลุ่มอาชญากรที่ทำเรื่องชั่วๆทุกอย่าง และเป็นคนที่รู้จักกันดีในนามของ กลุ่มอาชญากรที่ชั่วร้ายที่สุดในราชอาณาจักร นายรู้หรือเปล่า เอื้อ ถ้าหากฉันไม่ได้อยู่ด้วยแล้วก็ป่านนี้นายคงโดนเอาอวัยวะไปขาย แล้วก็ถูกฝังกลบกลางป่าไปแล้ว ละเรื่องแบบนั้นมัน ถ้าหากรู้ตัวตนของไอ้พวกเวรนี่แล้วยังปล่อยพวกมันไปอีกแล้วก็ไม่เรียกว่าโง่ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว เพราะงั้นเลิกโวยวายและไปเก็บของได้แล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเนี่ย ทำไมมันถึงขยับได้ล่ะ ของที่พวกนั้นมันเอามาด้วยใช่ไหม สัตว์ที่ถูกจับมางั้นเหรอ อ่า น่าจะใช่ละมั้ง หลังจากเปิดดูก็คงรู้เองแหละ จิ๊บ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  เจ้านกนี่มัน อะไรกันเนี่ย